สวัสดีครับวันนี้มาชมรีวิวพรมปูพื้นของ BYDDolphin กันนะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุ TPE นะ เดี๋ยวท้ายคลิปผมถ่ายแบบละเอียดให้ดูเนื้อนะครับ อันนี้มาดูกันก่อน ผมถ่ายตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับ จะบอกว่าพรมของเดิมที่เขาแถมมากับรถไม่ดีเลยนะครับ ทั้งอมฝุ่นดูดฝุ่นยาก มันล็อกไม่ได้นะครับ ผมทำยังไงก็ล็อกไม่ได้ พอขับไปก็สไลด์ขึ้นไปข้างบน เอาออกให้หมดเลยนะครับแล้วมาดูการเข้ารูปของพรมกันนะครับเนี่ยผมวางไปล้างน้ำได้นะครับเนี่ยที่ผมซื้อรุ่นนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีบ่าตรงนี้ครับเวลาทำน้ำหกหรืออะไรก็ตาม มันจะได้อยู่ตรงข้างในนะครับตัวบ่าเนี่ยมันกินขึ้นมาข้างบนเห็นไหมฮะบางรุ่นมันไม่ถึง แล้วผมก็ลองเลื่อนเบาะขึ้นหน้าสุดนะครับว่าเบาะจะเลื่อนไปชนพรมแล้วทำให้พรมยู่ไหม สรุปไม่ชนนะครับพรมไม่ยู่ตามเบาะสังเกตดีๆนะครับบางรุ่นพรมยู่ตามเบาะนะ แล้วมาดูความพอดีของเบาะหลังบ้างนะครับผมวางด้านซ้ายก่อน อันนี้เป็นด้านขวา ผมมีคาร์ซีทนะ ก็เลยต้อง ลำบากนิดนึง ต้องเสียบลงไป นี่นะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ เข้ารูป แผ่นสุดท้ายนะครับ เป็นตำแหน่งคนขับ อันนี้จะต้องมีกระดุมล็อกนะ เพราะว่าเท้าเหยียบเบรก เหยียบคันเร่งบ่อย ผมจะสไลด์ขึ้นด้านบนนะครับ เขาจะมีวงกลมตัวนี้เป็นกระดุมมาให้ ก็วางแล้วก็กดลงไปเลยแบบนี้ครับ แล้วก็ทดสอบเลื่อนเบาะขึ้นหน้านะครับ ว่าชนไหมไม่ชนเช่นเดียวกันนะครับ เข้ารูปดี ไม่ลื่น ล็อกอยู่กับที่ไม่เหมือนพรมที่แถมมา ด้านนี้ดู texture นะครับ texture ก่อนที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิป ข้างล่าง นะ เนื้อ อันนี้ใช้งานแล้วนะครับ ใช้งานหลายวันแล้วด้วย อันนี้ผมใช้งานไปแล้วนะครับ มาดูความเข้ารูปกันก่อน ถ่ายเพิ่ม ก็คือตรงนี้นี่ นะ โอเค ก็คือเข้ารูปนะครับ นี่ข้างใน นี่ใช้งานไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้ เดี๋ยวผมจะถอดล้างให้ดูถอดนะครับ อย่าไปงัดตัวนี้นะ มันจะหลุดทั้งฝา ก็คือล้วงมาใต้พรม นะครับ ไปถึงด้านล่างเลย ด้านล่างแผ่น แล้วก็ค่อยแซะมันขึ้น นี่นะครับ สองด้าน ล้วงไปข้างใต้ เราแซะมันขึ้น นะ ตัวกระดุมที่ล็อกนะครับ มันไม่ได้มีเกลียวนะ มันเป็นแบบว่ากดลงไปเลย นี่ผมถอดออกมานะครับ นี่อยู่ข้างบน แล้วก็อันนี้อยู่ข้างล่าง แล้วมันเป็นแบบเขากดลงไปนะครับ เป็นแบบเนี้ย กดลงไป ครับเนี่ยอันนี้ล้างน้ำนะครับ ผม ปกติผมก็ใช้น้ำยาล้างรถล้างนะครับ อันนี้ ใส่น้ำเปล่าให้ดูก่อน สบายครับ อะไรหกในรถก็ได้ โอ้ตรงกระดุมก็ถือว่ากันน้ำเชียวนะครับ ดูดิ <laughs> ข้างล่างยังไม่เปียกเลย นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค ทดสอบให้ดูประมาณนี้ครับ